สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เอาว่าวสองห้องมาปล่อยครับ มาลองสนูสักหน่อยครับ สนูทำเมื่อเช้านะครับ สนูใบ ขวดพลาสติกครับ แต่ว่า สนูใหญ่ไปหน่อยครับ ไม่รู้ว่ามันจะ แบกสนูไหวหรือเปล่าครับว่าวตัวนี้ครับ ปกติก็เอาสนูเล็กกว่านี้ครับใช้ วันนี้เอาลองสนูใหญ่มาทดสอบครับ แม่ ตอนนี้ก็หญ้าก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วครับ แม่เมื่อวานนี้ยังรกอยู่ครับ วันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้รถตัดหญ้าไปทิ้งทางนู้นแล้วครับ ลองว่าปล่อยดูครับจะเป็นยังไงครับ ไม่ใส่หางครับ ลองดูครับ ไปแล้ว ลมดีครับวันนี้ครับ ดีครับลมดี ลมดีต้อง รีบไปครับเพราะว่ามันเอียงไปหารถเขาครับ เขาเอาเอียงไปหารถเขาครับ พอดีแล้วครับวันนี้ครับ ดูครับหัวเข้าดวงอาทิตย์ครับ ดูใบ พลาสติกขวดนมครับ เสียงอาจจะเบาหน่อยครับ เสียงอาจจะเบาแล้วก็ เสียงรถตัดหญ้า นี่ผูกตรงนี้นะครับโทษทีครับไม่ได้ให้เห็นว่าวครับ นี่ครับ ว่าว สองห้องครับไม่ใส่หาง142 เซนครับตัวเก่าครับ โอ้ต้องเอาถอยก่อนครับเพราะว่า ถอยไม่ได้ครับรถ ลานจอดรถเขาครับ ถอยไกลๆนะครับ ถอยออกห่างครับจากรัศมีลานจอดรถครับ ให้มันตกก็ตกนู่นนะครับ โอ้ โห ปล่อยเชือกไปด้วยครับ ลมดีครับลมค่อนข้างดีครับวันนี้ครับดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ โอ้โห ปล่อยเชือกไปด้วยครับ ปล่อยเชือกไปเลยครับว่าวสองห้องครับ ปล่อยเชือกสั้นไปครับ เวลาปล่อยเมื่อกี้ครับเพราะว่ามันเนื้อที่จำกัดครับ ปล่อยข้างบนก็เห็นเขา จูงหมาอยู่ครับ โอ้ว่าว โฟกัสเรา โอ้ขึ้นดีมากครับว่าวตัวนี้ครับ ว่าวทำเป็นว่าวทรงเวียดนามก็ขึ้นดีทำเป็นว่าวจุฬาก็ขึ้นดีครับ โอ้ตัวนี้ครับ ก็ท้ายที่สุดก็มาลงที่ว่าวสองห้องไม่ใส่หางครับ ลมแรงลมจะ บนจะแรงเปล่าครับวันนี้ครับเมื่อวานนี้ลมบนไม่ค่อยมีครับ ใบพลาสติก ขวดนมครับ เสียงอาจจะไม่ดังมากครับ <laughs> มีสะดุดครับเสียง พลาสติกขวดนมครับ อาจจะมันบางครับ เวลาเดินนี่อาจจะสะดุด สู้พลาสติกรัดของไม่ได้ครับ พลาสติกรัดของเนี่ยหนายิ่งลมเจอลมแรงยิ่งดังเสียงดังมากครับ โอ้โห ลมมาแต่ละทีละทีครับ ลมไม่ค่อยเสถียรครับวันนี้ เสียงอาจจะยานไปหน่อยครับ โอ้โห ดึงเหมือนกันครับ ดึงเหมือนกันครับ โอ้โหดึงเหมือนกันครับโทษทีครับ โอ้โห โอ้ย ถือกล้องไปด้วยปล่อยว่าวไปด้วยครับ แหม ดูบรรยากาศข้างล่างครับ มาตัดหญ้าครับวันนี้ครับมาตัดเมื่อเช้านี้ครับ ดีนะเรามาสายวันนี้ ถ้ามาเร็วกว่านี้คงไม่ได้ยินเสียงแต่รถตัดหญ้าครับ ลมดีครับวันนี้แม่ว่าจะเอา ตัวใหญ่มาครับวันนี้แม่ กลับไปเอาตัวใหญ่มาทดสอบดีกว่ามั้ง ลมดีมากเลยครับ โทษทีครับให้ดูแต่หญ้าครับ โน่นว่าวอยู่นู่นครับ นิ่งแล้วครับว่าวนิ่งแล้วครับ ลมแรงอยู่ครับวันนี้ครับ ว่าวตัวใหญ่มาน่าจะดีครับ ลมแรงลมดีอยู่ครับวันนี้ครับ ลมไม่ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับวันนี้ครับ ชักยาวไปเลยครับ ลมค่อนข้างเบาครับ เออ สะดุดครับมีสะดุดเติร์ดสะดุดครับใบไอ้พลาสติก หล่นลงครับ พอดีที่บ้านไม่กล้าแบบทดสอบอะไรมากมายเพราะว่ากลัวมันเสียงดัง ก็เลยตัดแล้วก็ทดสอบนิดหน่อยขอมีเติร์ดแล้วก็มาเลยครับ ไม่กล้าทดสอบอะไรมากมายเสียงดังแล้ว เพื่อนบ้านเขา ได้ยินเขาอาจจะคอมเพลนเราได้ ถ้าสนูเล็กก็สามารถ ทดสอบในห้องได้ครับ แต่สนูใหญ่นี่ <laughs> ทดสอบไม่ได้ครับมันใหญ่ถ้าห้องมันเล็กครับ แกว่งใน ห้องได้ครับสนูเล็ก <coughs> โอ้ยโทษทีครับสงสัยเป็น heat fever โอ้ยแพ้เกสร ครับ summer จะเป็นไงครับจาม แพ้เกสรดอกไม้ครับแถวนี้ดอกไม้เยอะ เป็นหวัดครับ ลมเริ่มเบาครับ ลมไม่ค่อยเสถียรครับลมดีอยู่ครับแต่ว่า ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เนี่ยสนูอาจจะ ยานเกินครับ คันอ่อน คันอ่อนกันครับ อ่อนเสียงยานเกินครับ ผมเบาแล้วครับ นี่ครับปล่อยเชือกยาวครับ ปล่อยเชือกยาวแต่ลมบนไม่มีครับมีแต่ลมล่าง ลมบนไม่มีครับ โอ้ขึ้นชันครับ ลมโอเคครับวันนี้ครับ พอว่าวอยู่ก็สโนก็ ดังใช้ได้อยู่ครับ แต่เสียงยานไปหน่อยครับสโนใบ ขวดนมครับพลาสติกขวดนม โอ้ไหนว่าวโอ้ขึ้นชันมากครับว่าวครับ ขึ้นชันไปไหนครับโอ้ย โอ้ยเครื่องบินก็มาครับ ขึ้นชันนะครับโอ้ ลมกลางวันก็จะเป็นอย่างนี้ครับลมตีขึ้นครับ ว่าวขึ้นชันครับ สโนก็ไม่เท่าไหร่ นะครับว่าวครับ ลมก็ ลมล่างแรงครับลมบนไม่เท่าไหร่วันนี้ พอว่าอยู่ครับ โอ้ โอ้ยแสบตา แยงตาไอ้ตะวันครับ ดูครับลมล่างแรงครับ ลมบนไม่เท่าไหร่ แม่เครื่องบินก็บินไปบินมาครับทางนี้ก็เป็นทางของเครื่องบินนะครับแถวนี้ ก็ว่าวแล้วครับ ซูม ชัดๆครับ ซูมให้ชัดแต่ไม่ชัดครับแม่ สวยงามครับ ขึ้นไปสวยงามครับ ลมเบาแล้วครับ นี่ตอนปล่อยลมยังแรงอยู่ครับ พอว่าวอยู่เลยครับคราวนี้ นิ่งเลยครับ นิ่งเลยครับ <laughs> พอว่าวอยู่ครับวันนี้ นึกว่าลมจะแรงครับลมบนนึกว่าลมบนจะแรงครับ ลมบนไม่แรงครับพอว่าวอยู่ครับ โอเคครับ ก็จะรอให้ลมแรงๆก็ไม่แรงครับ <laughs> ลมล่างก็โอเคครับแต่ลมบนไม่เท่าไหร่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเอาว่าวมาปล่อยครับวันนี้ครับอากาศดีดีครับ อากาศดีลมก็พอใช้ได้ครับพอว่าวขึ้นครับ ขึ้นดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องอุดมศิริ UK พาเล่นว่าวในต่างแดนครับผม ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับครูอาจารย์ ว่าวทุกท่านครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ